สามเคล็ดลับกับวิตามินซี พบกับเอนฤมลจ่ายนอกพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ วิตามินซีเป็นที่รู้กันว่าใช้ป้องกันโรคต่างๆได้ แล้วรู้ไหมคะว่าวิตามินซีเนี่ยมีอยู่ในพืชผักผลไม้ชนิดไหนมากที่สุด ส่วนใหญ่เราจะตอบว่าฝรั่งใช่ไหมคะ ฝรั่งก็มีเยอะอยู่นะ แต่ที่มีเยอะมากที่สุดก็คือพริกหวานแดง พริกหวานแดงเนี่ยมีวิตามินซีถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบมิลลิกรัม รองลงมาจะเป็นฝรั่งที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดมิลลิกรัม แล้วมะนาวล่ะ มะนาวมีอยู่ ยี่สิบเก้า มิลลิกรัมนะคะ ซึ่งกว่าจะทานมะนาวนะ เพื่อให้ได้วิตามินซีที่ พัน มิลลิกรัมเนี่ย โอ้โห ต้องใช้เยอะมากๆเลยเนาะ ค่ะ มาดูเคล็ดลับอย่างที่หนึ่งของวิตามินซีนะคะ ก็คือร่างกายเราต้องการวิตามินซีแค่ สองร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมเอง เพื่อที่จะไปป้องกันโรคเรื้อรังที่ไม่ติดต่อ อย่างเช่นเบาหวานหรือความดันนะคะ แล้วก็ลดอาการเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งได้ที่ สองร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมนะคะ แล้วถ้าเรารับประทานมากๆจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะเป็นเคล็ดลับข้อที่สองก็คือ ร่างกายจะมีข้อจำกัดในการดูดซึมวิตามินซี ถ้าเรารับประทานวิตามินซีที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัม จะดูดซึมได้ดีมาก ดูดซึมได้ถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่บุคคลนะ แล้วถ้ารับประทานไปที่ ห้าร้อย มิลลิกรัมเนี่ย การดูดซึมจะลดลงเหลือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งบอกอะไรเราได้บ้าง บอกว่าถ้าเรารับประทานมากขึ้นเรื่อยๆ การดูดซึมเป็นไงคะ ลดลงเรื่อยๆ แล้วการดูดซึมไม่ดี หรือดูดซึมได้น้อยเกิดอะไรขึ้น ก็จะเป็นผลเสียต่อร่างกาย เอ้า ก็มันเป็นผลเสีย แล้วทำไมเราต้องรับประทานเยอะด้วยล่ะ การรับประทานวิตามินซีสูงๆเนี่ย เพื่อหวังผลอย่างอื่นก็คือไปทำให้หน้าใสเด้งนะคะ แล้วก็ทำให้กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผลทางด้านความงามเนาะ อย่างที่บอกไป ถ้ารับประทานมากๆเกิดอะไรขึ้น จะเป็นเคล็ดลับข้อที่สามนะคะ ถ้าเรารับประทานวิตามินซีที่มากๆนะ มากจนเกิน สองพัน มิลลิกรัม จะทำให้เราเนี่ยเสี่ยงต่อการเกิดโรคนิ่วในไต แล้วก็เกิดเกาต์ได้ เอ้า ทำไมถึงเกิดล่ะ คือวิตามินซีปริมาณสูงๆเนี่ยดูดซึมไม่ได้ แล้วก็พอดูดซึมไม่ได้เนี่ย เขาจะมีผลกับการดูดซึมธาตุเหล็ก ดูดซึมธาตุเหล็กแล้วเก็บเหล็กไว้กับร่างกาย พอเหล็กไปสะสมที่ไต เป็นนิ่วในไต ไปสะสมตามข้อต่างๆ เป็นเกาต์เนาะ แล้วถ้ารับประทานปริมาณที่มากเกิน หนึ่งหมื่น มิลลิกรัม คือ สิบ กรัมเลยทีเดียว เกิดอะไรขึ้น ก็อยากสวยอะ รับประทานเยอะๆ ไม่ต้องกลัวเปลือง เกิดทำให้เราท้องเสียทันทีนะคะ ท้องเสียแบบเฉียบพลัน พอท้องเสียแล้วเกิดอะไรขึ้น ทำให้ท้องอืด ท้องเฟ้อได้นะคะ อันนี้นะคะ วิตามินซีจะมีประโยชน์อย่างมาก แล้วก็มีโทษได้เช่นกัน เราจะต้องรู้ สาม เคล็ดลับข้อนี้นะคะค่ะ ถ้าชอบนะ กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube แล้วก็ Facebook นฤมลจ่ายนอกนะคะ เป็นกำลังใจให้เอด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ